อ่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะกลับเข้ามาอยู่ในเกม Identity V กับเจวินคนดีคนเดิมนั่นเองนะคะอ่ะสวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ห่างหายกันไปนานเลยคิดถึงเจกันไหม ช่วงนี้นะคะที่ลงคลิปช้า เพราะว่า ไม่อยากจะสารภาพเลย ติดเกมค่ะ ติดเกมอื่นนะคะ ที่ไม่ใช่ไอเดนนะคะ ช่วงนี้ไอเดนก็ไม่ค่อยได้เข้าเหมือนกันค่ะ ไอเดนนอยแล้วหนึ่ง นะคะ แต่ก่อนที่ไอเดนจะนอยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้นะคะ เราเก็บลูกเต๋าได้100ลูกเต๋านะคะ โอ้โห กับอีก47นะคะ47ลูกแก้วของเรานั่นเองนะคะ มาดูกันว่าวันนี้ไอเดนจะให้ของดีเราไหมนะคะ แต่อย่าบอก แต่ลืมบอกค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดองก่อนที่จะมี โอ้คลิปดองปะวะไม่ใช่คลิปดอง เหมือนคลิปที่เพิ่งอัดไปเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วนะคะ เมื่อวันเสาร์ที่แล้ว ชอบมากไว้ตายแล้วเปิดเสียงก่อนแต่มันไม่ได้อรรถรส เปิดเสียงก่อนขอปิดภาพนะคะเมื่อตะกี้ขอปิดภาพนะคะ ข้อมูลส่วนตัวค่ะ มาสุ่มต่อสุ่มต่อสุ่มต่อเมื่อกี้ได้เท่าไหร่วะเมื่อกี้กดออกก่อนไงเมืองเริ่มเด้อโอ๊ยตายจะบ้า แล้วทีแรกนะคะ ว่าตอนนี้จะทำ Discord ซึ่ง ตอนนี้นะคะ ใครที่เห็นลิงก์อยู่ด้านล่างนะคะ ใครที่กดเข้าทันคือดีใจด้วยนะคะ แต่ถ้ากดเข้าไม่ทันก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เอาไว้อัปเดตข่าวสารแล้วก็มาพูดคุยเล่นเกมอะไรนู่นนี่นั่นกันนะคะ แต่ตอนนี้ Discord หนูล่ม <laughs> เข้าไปคลิปไหนก็ถ้าเจอ Discord ก็ดีใจด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่เจอนะ ต้องไปย้อนดูคลิปเก่าๆเอานะคะ จะมีทิ้งลิงก์ไว้ให้อยู่เนาะอ่ะสุ่มกันต่อค่ะ โคเรโคเรคริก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 กราวยุยยุ พูดบ้าอะไรปะ <laughs> โอ้ยเจมเป็นไรอ่ะบ้าบอ อ่ะตัวอะไรอยู่ข้างหลังเร็วๆสุ่มต่อไปอีก10 ลูกอีก10 ลูกเลย20ค่ะ ไปตายซะ เร็ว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 ตีกองตีกองเรียกแขกตีกองเรียกแขกว้ายแม่แม่แม่ลมลม เป็นไรเจมเป็นไร ตอนนี้คือลมเข้าเสียงลมเข้ากล้องหมดแล้วฉันว่านะฉันเดาเอา นะคะ ระหว่างที่ฉันพากอยู่เสียงลมเข้ากล้องแน่นอน บอกแล้วคลิปนี้มันแน่นอนค่ะใครที่จะเข้ามาแล้วดูคลิปสงบสงบไม่มีจริง เจ๊เสียงเจ๊เป็นไรเสียงเจ๊เปลี่ยนปะทุกคนโอ้ช่วงนี้เจ๊ไม่ค่อยสบายค่ะเสียงเลยเปลี่ยนนะคะพอดีเจ็บคอเล็กน้อยค่ะแต่เป็นตะโกนอยู่ <laughs> ทุกคนได้คือตอนนี้ติดเกมช่วงนี้เจ๊ติดบุกสวนค่ะเกมอื่น ไม่ใช่เฮเดค่ะเกมที่มันเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นสีฟ้าๆค่ะน้องสาวชวนเล่น ทางบ้านชวนเล่นค่ะก็เลยสนุกติดเลยค่ะติดเงือบ ติดเงือบนะคะ เออ อ่ะ แป๊บเดียวพูดแป๊บเดียวเหลือ20ลูกเต๋าแล้วอีห่าไวเนาะ เออ โอ้ยตายตายตายปะโถ ปะโถ ปะโถซาบังโพมันโก้จริงซาบังโพมันโก้จริงตื้อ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 ป้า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  ไปไปไป let's go ดึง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 เออเออเอออึงอึงอึง โอ้ยโอ้ยตายตายฉันสำลักน้ำลายตายแล้วแม่ขอแวะกินน้ำก่อนนะคะ อืม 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 โอ้ยฉันจะสำลักน้ำไหมเนี่ยอ่ะเข้าไปก่อน วันนี้โอ้ยมีหลายลูกแก้วจังเลยค่ะทุกคนจะตื่นเต้น ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ อันนี้ฉันยังไม่ได้ใช้อีกหรอเดี๋ยวค่อยมาใช้ได้ไหม ถ้าถ่ายคลิปฉันลืมอีกก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะเออฉันเอานี้ก็อีตุ๊กตาแดงเนี่ย ฉันอยากได้มันนานตั้งนานแล้วนะคะฉันลองมาให้ทุกคนดูโอ้โหมีตั้งหลายอัน สะสมหาอะไรเดี๋ยวเจ๊ <laughs> ลูกแก้วเหลือง5ลูกค่ะ เออ อ่ะทีแรกนะคะว่าจะมีอันนี้ ทีแรกว่าแบบ ที่จริงๆมันควรจะมี6ลูกแต่แบบมันอันนี้ <laughs> นะคะอ่ะลูกแก้ว โอ๊ย แก้วเหลือง5ลูกค่ะแล้วก็ลูกแก้วแก่นที่2นะคะจำนวน15ลูกค่ะลูกแก้วแก่นที่1จำนวน9ลูกซีซั่นที่ ขอใหม่ค่ะ ซีซั่นนะคะจะมีอันนี้เป็น14ลูก13ลูกแล้วก็3ลูกค่ะ ระดับที่5 10ใช่ช่างแม่งแหละ <laughs> เลขโรมันกูไม่ถนัดเลขโรมันนะ ว้าย ไอวี ไอวีมาจากไหนลูกไอวีเอ้ยไอวีจ๋าไอวีกูไม่มีตัวละครแต่ฉันมีประดับนี่ไงนี่ไงเอาไปรีวิวได้รีวิวได้คลิปหน้าเจอกันไอวีแน่นอนค่ะเอ้ยแป๊บนึงหยุด ตอนนั้นมันมีฉันจำได้ว่ามันมี FC ขอมาว่าให้เจรีวิวรหัสหน่อยถูกไหมได้ค่ะคลิปหน้ารีวิวรหัสก่อนนะไม่ได้ดิ เพราะว่าทางเดินเต่ากว่าจะได้น่าจะนานเลย ถ้างั้นต้องเอาคลิปไอวี่มาขั้นก่อนนะคะแล้วก็ค่อยไปเป็นเอาไอวี่ก่อนนะคะคลิปหน้าไอวี่นะคะคลิปหน้าไอวี่นะคะอย่าลืมทวงเจด้วยนะคะเผื่อเจลืมเผื่อเจติดเกมนะคะฝากทวงเจด้วยนะคะ เจเป็นบ้า เจเป็นบ้าค่ะทุกคนเจเป็นบ้าเป็นบ้าไปแล้ว ว้าว เจ๊ไรอะอาการไม่ดีเหรอเอามาใส่คอลเลกชันก่อนค่ะใจไก่โหลค่ะเป็นการโอ้แบบโอ้ชอบนะเพิ่งสังเกตแบบว่าแบบเอ้ยมันเหมือนการ์ดเกมเลยแบบที่แบบเอามาใส่ในอัลบั้มคอลเลกชันเอ่ยได้ค่ะหนูชอบ อุ้ย นานๆจะสังเกตที <laughs> นานๆจะคิดอะไรใหม่ๆได้ทีแค่เดชาเดลเดชาเดล เออเล็กโอวันนี้ฉันอยากได้อีตัวนี้มากเลยอีปลาหมึกฉันอยากได้ปลาหมึก ไอ skin ปลาหมึกของอันเนี้ยแก่นที่หนึ่งอ่ะ นะคะเรามาสุ่มอันที่สี่ก่อนนะคะว่าจะได้ไหมอันนี้เป็นของใหม่หมดเลยนะคะไม่มีของดองค่ะ ของใหม่หมดเลยแค่คลิปดองอย่างเดียว ขอให้คลิปดองอย่างเดียวพอนะคะของไม่ต้องดอง10 ลูกไปเลยค่ะ ว้าย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยของใครเนี่ยฮะ ใครนะของอีหญิงฟาโรใช่ไหม ว้ายตายละแม่สาวแม่สาวจ้าแม่สาวจ้า โอ้ my god ว้าวว้าวว้าวคลิปนี้มันหาอะไรวะเนี่ยของได้2 ชิ้นแล้วทุกคนมันจะมาอีกชิ้นไหมมันจะมาอีกชิ้นไหมทุกคนค่ะ ตอนนี้ไม่หวังหาอะไรตอนนี้หวังเกลือ เอาเปิดไปเลย10 ลูก10 ลูกเปิดไปเลยเปิดไปเลย10 ลูกว้าวมีให้หาอะไรเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะลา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 ไปตองลาไปตองอ้าว10 ลูกก็ไม่ได้อะไรเหมือนกันค่ะมีแต่เกลือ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  ว้าวว้าว เชฟเลยอุ้ยเกลือได้เยอะเลยนะคะเพิ่มมาเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยเปิดไปเลยค่ะ อ้าวไม่ได้เลยเปิดไปเลยค่ะไม่ได้เลยเหมือนกันได้แต่เกลือ36 เกลืออะไรก็ไม่ได้อะไรเลยค่ะว้าวว้าวว้ายไม่ได้อะไรนะจะบ้าเลยนะจะได้หรือไม่ได้ฮะออกมาปลาหมึกปลาหมึกไม่เอาปลาหมึกก็ได้เอาตัวหาอะไรก็ได้นะขอร้องล่ะแต่ปลาหมึกมันเป็นเมนไงจะเอาไปลงแรง ปลาหมึกเถอะปลาหมึกมาแล้วมาแล้วเหอะมาเถอะเร็วๆตัวอะไรก็ได้ปลาหมึกจริงด้วยปลาหมึกจริงด้วยไม่คิดว่าจะได้ด้วยนะเอาจริงไม่คิดว่าจะมี skin A หรือ skin S ออกมาด้วยซ้ำ ว้ายออกมาแล้วไม่ใช่อะไรออกมาแล้วเป็นปลาหมึกด้วยแก oh my god อ้าวเจ๊กีกันบ้าน คุณอา ตอนนี้ข้างบ้านด่ากูแล้วมั้งอีห่าตะโกนเยอะ บอกเจ็บคออีห่าตะโกนซะเยอะเลยต้องมาอีกแล้วมาอีกชิ้นเถอะนะขอรอคันเดฟ Oh my god Oh my god ต้องมาอีกชิ้นแล้วไหมแต่จังหวะนี้จ้า เอามาเอามาขอย่อยสลายก่อนนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันอิ่มความสุขจะล้นออกปากเลยแหละ นอนตะแคงไม่ได้แหละมันจะไหลออกทางหู เจ๊มันเป็นบ้าไปแล้ว ทุกคนดูสิโอ๊ย โอ๊ย อะไรเนี่ยอะไรโอ๊ยไม่ได้อุบาตา พี่มึก ทุกคนเห็นเหมือนฉันไหม โอ้ยกูจะบ้าตาย โอ้ยสบาย เอาตัวนำโชคของเรากลับมาก่อนค่ะเอาตัวนำโชคกลับมาก่อนพี่ขาวร่างดำค่ะ พี่ขาวร่างดำนะคะเอาตัวนำโชคของเรากลับมาก่อนค่ะแล้วเราก็จะไปจุ่มกันต่อนะคะกลับมานั่งด้วยค่ะโอเคค่ะดีๆที่เดิมแล้วก็กลับไปจุ่มกันต่อค่ะ15โล15โลเกลืออะไรเกลือไหมไม่เกลือหรอกค่ะได้อีก skin ทองแน่นอน skin S ไม่ก็ skin ทองแน่นอนต้องมาแล้วไหมโอ้ my god เดินนางเดินเดินนางเดินเดินนางเดิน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 ป้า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 บุ้ยดูอัดนะคะลืมแนะนำอ่ะนี่ดูอัดนะคะของตัวละครใหม่นักหลบหนีภัยค่ะแล้วก็คนนกพิพากษาของน้องเกรซพายน้ำค่ะแล้วก็อเวจีแห่งความชั่วของแพทย์สยามหรือน้องแพทริเซียนะคะ แม่มดอะไรนะแม่มดแห่งความฝันเหรอ อีคำสาปอะอีคำสาปอะอีแม่มดคำสาปอะเอ้ยไม่รู้ ลืมชื่อไม่ได้เล่นนานหอย เล่นแต่แรงแล้วก็ลงแต่ปลาหมึกค่ะเพราะว่าติด tier 4ค่ะดูเกิดแล้วที่จับใช่แล้ว ทุกคนเห็นไหมคะว่าฉันติด tier 4ปลาหมึกทุกคนเห็นไหมใช่ไหม ว้าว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  The Shadow นะคะ The Shadow เป็นไรนะคะ โอ้ยตายแล้วร้อนมากแล้วก็เอาของพี่หมึกมาเกิดขึ้นหิ้งขึ้นหิ้งเลยค่ะขึ้นหิ้งเลยค่ะอันนี้เรียงลำดับความเมนนะคะตัวที่ชอบนะคะไม่ได้เรียงลำดับตามอันนี้นะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ยช่วยด้วย โอ้ยจะสำลักน้ำลายแกอะไรก็เพิ่มมาอีกค่ะนี่ไม่ได้ใช้แน่นอนอะ แต่ฟาโรห์เลที่มันก็โหดอยู่นะเดี๋ยวลองเล่นดูถ้าชินมือแล้วเดี๋ยวก็เอามาให้ดูนะคะ ส่วนอีระดับ S ของอีนักสำรวจเนี่ยฉันก็ยังหา เวลารีวิวไม่ได้เลย นะ โอเคค่ะวันนี้ค่อนข้างที่จะ ได้ของตอบแทนค่อนข้างเยอะนะคะแต่เจนทำเสียงเบาทำไมตลกเหรอ เฮ้ย อ่ะ โอเคค่ะวันนี้นะคะก็ต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้เหรอโอ้แป๊บนึงโอเคยังอัดอยู่ <laughs> ยังอัดอยู่ยังอัดอยู่นะคะยังอัดอยู่อ่ะ ก็จะประมาณนี้จบยังเจจบยังคะอ่ะอันนี้ เดี๋ยวเอาไว้รอวันอันนี้นะคะรอวันอะไรนะ ขอขอบพระคุณพระเป็นเจ้านะคะ จงขอบพระคุณพระเป็นเจ้านะคะ เดี๋ยวเราวันนั้นนะคะและคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วดิสถ้ามั่นคงแล้วเดี๋ยวจะให้อันนี้อีกรอบนะคะวันนี้ไปแค่นี้ค่ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บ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 ลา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 จุกรู